สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวยมื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณยายกองของเฮาครับผม ในโค้งสุดท้ายนี้ว่าคุณยายกอง จะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมและ FC เนาะครับเนาะครับผมคุณยายกองเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะครับเนาะหลังจากบุญข้าวสากมื้อวานนี่ครับผมตกแรงมาคุณยายกองเพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะฝัน ฝันว่ามีคน เขามาในบ้านครับมานอนในบ้านเนาะครับเนาะแล้วตัวเลขจะเป็นตัวใดจะมีแนวทางที่ดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ในโค้งสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับเนาะว่าคุณยายกองจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมครับผม แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของคุณยายกองก็อย่าลืมเด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆโตวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับเนาะไปครับไปติดตามตัวเลขกับความฝันกับคุณยายกองพร้อมๆกันครับผมว่า จะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กองค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กองครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่กองอีกครั้งหนึ่งเป็นโค้งสุดท้ายค่ะได้ยินข่าวว่าคุณแม่กองนี่ฝันดีว่าซั่นเมื่อคืนนี้ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
ฝันดีอยู่ลูกแม่ก็ฝันว่า แม่ได้ไปไร่ไปนา
ค่ะ
แม่ก็กลับขึ้นมาตาไร่ตานากับตา
ค่ะ
บัดนี้กลับขึ้นมาก็เห็นคนเขามานอนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านกุญแจใส่ไว้อยู่เขาคือเขาไล่ตาว่า
ค่ะ
จักแล้วเขาหันเขายายก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้อ้าวเจ้าเป็นหยังเจ้าคือมานอนอยู่เรือนข้อยว่าให้เขาเจ้านะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมานอนนั่น
ค่ะ
มานอนมันก็สิเป็นหยังเขาว่า
ค่ะ
บัดนี้ตา ตาเพิ่นมานอน อันในเรือนเราก็ให้เพิ่นนอนเนาะแต่ว่าเพิ่นมานั่นผัวเพิ่นเมียเพิ่นลูกเพิ่นลูกเพิ่นนั่นก็บ่ทันใหญ่ปานใดได้ยังน้อยอยู่ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่ล่ะ
ครับ
ก็ให้เพิ่นนอนบัดนี้เพิ่นก็ไปเปิดแอร์เราเซยเปิดพัดลมเซยเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่เรือนเราคือเรือนเพิ่นนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เพิ่นอยู่โลดตาเอ้ยก็เลยว่าเที่ยเพิ่นเอาโชคมาให้เรา
ค่ะ
ในความฝันแม่ได้นี่ลูกเอ้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เนาะก็อยู่ไปเพิ่นก็อยู่ไปทีละก็หลายๆมื้อไปเนาะเป็นอาทิตย์พู้นละเพิ่นมานอนอยู่หั้น
ค่ะ
ตาเพิ่นว่าคันเพิ่นสินอนอยู่เรือนเราเลยก็บ่ได้เดะเออบ่ได้ก็ให้เพิ่นนอนไป พ่อตานั่นว่าพ่อบ้านนั่นว่า
ครับ
ค่ะ
นอนก็ให้เพิ่นนอนเนาะว่าซั้นเที่ยเราได้บุญได้หยังว่าซั้นเว้ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เนาะก็มานี่โอ้คนมานอนเฮาเรือนเรานี่เพิ่นสิเอาโชคมาให้เราบ่ก็เลยว่าเว้ากับเพิ่นเนาะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็อยู่คือเรือนเพิ่นนี่ติ
ค่ะ
อยู่ก็อยู่ซั้นตั่วตาว่า
ครับ
เพิ่นมากันจักคนคุณยาย
สามคน
สามคน
กับ กับผัวกับเมียกับลูกน้อย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สามคน
แต่มีเด็กน้อยคนหนึ่ง
มี
อืม
เนาะ
เด็กน้อยคนหนึ่ง
เดี๋ยวคุณยายนี่รู้จักเพิ่นอยู่บ่ครับ
บ่บ่จักจักมาแต่ทางใดก็บ่รู้
บ่รู้จัก
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาอาศัยเราเราก็ให้อยู่ตั่วว่า
ค่ะ
คุณยายฝันเมื่อใดครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
อืม เมื่อคืนนี่ก็เป็น เป็นมื้อ
มื้อข้าวสาก
วัน
มื้อข้าว
ลูก
ศีล
สากเนาะครับเนาะ
ศีลใหญ่ค่ะ
เป็นมื้อวัน
แม่น
ครับ
ศีลใหญ่วันพระ
โอ๊ยเว้าหัวขนขนคิงแม่ลูก
ค่ะ
ค่ะ
ขนคิงลุกเป็นปุ่มพู้นล่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
บ่แม่น
บัดนี้ฮอดมื้อเพิ่นเมือเพิ่นก็สิเมือตั่วแม่ว่า
ครับ
อืม
ก็จักสิว่าจั่งใด
บัน
อืม
เนาะ
ค่ะ จั่งใดต่อบัดคะคุณยาย
บาดนี้ก็เลยมาสะดุ้งขึ้นลูกบัดนี้
ครับ
ตาฝันนี้ไปยายข้าวสากว่าซั้นรู้เมียขึ้นมา
อืม
ค่ะ
เพิ่นเอาโชคมาให้เราติว่าซั้นตาอุ๊ยขนคิงแม่ลูก
ครับ
บัดนี้เพิ่นเอาโชคมาให้เราตินี่เพิ่นว่าแม่นเนาะตาเนาะก็เลยคุยกันกับตาบัดนี้
อืม ครับ
อืม
ก็รู้เมียแล้วบัดนี้ก็มาคุย
ครับ
ค่ะ
กันเนาะ
ครับ
แล้วบ้านเลขที่ล่ะคะคุณยาย
บ้านเลขที่หกเจ็ดหมู่หนึ่ง
หกเจ็ด
หกสิบเจ็ดหมู่หนึ่งเนาะค่ะบ้านเลขที่
ค่ะ
หกเจ็ด
อายุคุณยาย
อายุคุณยายนี่หกสิบสามย่างเข้าหกสิบสี่
ครับ
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่เนาะ
ค่ะ
หกสามเนาะครับเนาะหกสามเพราะว่าหกสี่
ค่ะ อายุคุณยาย
แม่น
บ่ทันได้ถึงเนาะครับเนาะ
เพราะว่าสำคัญก็สิเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ
หกสามค่ะ
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเขามานอนบ้านเนาะค่ะ
ครับผม
เขาเข้าในห้องคือเรือนเขากุญแจเขาก็
เขาเข้ามาอยู่ในบ้าน
อืม
ไขเข้ามาเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าให้ตีก็เด็กน้อยนี่ก็มีมีเด็กน้อยนำเนาะค่ะ
มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยก็มีผู้หนึ่งเนาะค่ะพ่อกับแม่ก็มาสองคนเนาะค่ะ หรืออาจสิเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าเลขสองตัวบ่แน่หนึ่งสองมาอาจสิย่างสองหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีเด็กน้อยนำ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็มักคือกันนะแนวนี้
ว่า แม่นบ่เจค่ำ
ค่ะ
แม่มักนำอยู่ลูกเอ้ย
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขในใจคุณยายมีบ่คะ
พ่อ ฮะ
เลขในใจที่คุณยายมักมีบ่คะ
เลขในใจก็มีแต่เลขบ้านแหล้ว
อืม
โอ้ค่ะ
บ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
บ้านเลขที่แม่นติ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาได้เข้ามาในเรือนเนาะครับเนาะ เข้ามาในเรือนในบ้าน
แม่นค่ะมานอนในเรือนในห้องเลยนะ
มานอนในเรือนในบ้าน แสดงว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้
ค่ะ
แม่ก็บ่ให้เพิ่นหนีบ่ได้หนีได้เพิ่นอยากนอนก็นอน
ครับ
คุยกันกับตา
ครับ ครับที่สที่สำคัญก็คือก่อนคุณแม่คุณแม่คุณยายสิฝันนี่
ค่ะ
คุณยายเพิ่นได้ไปย้ายข้าวสากเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อวานเป็นเป็นบุญข้าวสากแม่นบ่คุณยาย
แม่น
เป็นบุญข้าวสากละทำพิธีแล้วเอาข้าวสากไปยายให้ยายนาเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ยายไร่ยายนายายอยู่วัดแหล้ว
ครับ อืม
ค่ะพอตกยามมื้อแลงคุณยายก็ฝันเนาะค่ะ
พอตกยามแลงคุณยายก็ฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ นอกจากหั้นคุณยายก็รับคนสามคนนั้นไว้บ่คะ
หลับนอน เพิ่นอยากหนียามใดก็ให้เพิ่นหนี
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่บ่คะ
อืม
อยู่เพิ่นก็นอน นอนอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ
ฮอดถึงเวลาหนีสิหนีเองดอกเพิ่นว่า
ค่ะ แปลว่าคุณยายนี่สิมีโชคเนาะค่ะ
อืม
แม่นหรือเพิ่นสิเอาโชคมาให้บ่เว้ากับตาตื่นขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
ก็
อืมครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีล่ะลูกมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ เจ๊คำมีหยังถามคุณยายอีกบ่คะ
ก็ว่าคุณยายนี่เคยฝันแบบนี้บ่คะคุณยาย
บ่บ่เคยจักเที่ย
ค่ะก็แสดงว่าสิมีคนเอาโชคใหญ่มาให้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ยายก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
ค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณ คุณยายหรือคุณแม่กองได้หลายเด้อค่ะ เด้อที่บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝัน มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่กองค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
โชคๆมั่นๆเด้
ครับ ขอบคุณคุณแม่กองครับผม ขอบคุณผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของคุณแม่กองของเฮาเนาะครับเนาะบ้านนี้ว่าต้องพูดกะจะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่กอง
อลูก
ว่าตัวเลขของคุณแม่กองมีตัวใดแน่เนาะครับเนาะในโค้งสุดท้ายนี่ครับผม ครับผมสรุปตัวเลขของคุณแม่กองครับผมที่ฝันเมื่อคืนเนาะครับเนาะฝันบุญข้าวสากแล้วเพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะตัวเลขของคุณแม่กองก็มีหกเจ็ดหนึ่งครับผมหกเจ็ดหนึ่งครับผมตัวเลขนี่ก็คือบ้านเลขที่เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันว่ามีคน เขามานอน เขามาอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะหกเจ็ดหนึ่งครับหกเจ็ดหนึ่งครับผม ส่วนสองหนึ่งนี่ก็เป็นเลขตีจากความฝันเนาะครับเนาะ เป็นเลขตีจากความฝันของคุณแม่ครับผมงวดวันที่หนึ่งตุลาคม 2566เนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมได้เชียร์ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณแม่กองครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูนพารวย ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณแม่กองครับผม ครับผมคลิปนี้บาวทัพพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ